มองหน้าเว้ย
อยากโดนนักมวยช้อนว่ะ โอเคก็สวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮเลยครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่รายการอะไรนะพี่รายการอะไรวะ
โชมี เดอะมันนี่ซีซั่น 2
Show Me The Money ซีซั่น2นะครับผมวันนี้เราจะมาปั่นพวก Rapper นะครับเอาง่ายๆเขาเห็นบอกว่าโหดๆหรืออะไรเงี้ยก็อยากจะรู้ว่าจะโดนช้อนหน้าแกงนี้หรือเปล่าอยากโดนพวกแบบ Rapper ช้อนหน้าอะไรเงี้ยแบบเปลี่ยนกรามล่างมาไว้กรามบนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกวนส้นตีนพวก Rapper ได้ขนาดไหนไป let's go อันนี้คืออะไรพี่ตรงเนี้ย ตรงนี้คืออะไรครับ
อันหนึ่งคืออะไรวะหนึ่ง
ตีไปเร็ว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 
เดี๋ยวเฮ้ยวันนี้โอ้โห ผมขอถ่ายรูปหน่อยครับติดตามคุณมาก
เห็น
เอ้า
หยอกหยอก
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยชอบดูติดตาม
โอ้โหหล่อ
ตามมาถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยเสียไปฮะเสียไปเสีย แบบสมมติมึงดังแล้ววันนึงมึงจะดัดฟันปะถามก่อนเลย จะดัดฟันไหม ใช่ปะดัดนะ ใช่ครับ แล้วแม่งดังนะแม่งต้องดัดฟันเชื่อกูไหมเนี่ยบันทึกไว้เลยเดี๋ยวบันทึกไว้เลยมีแฟนยังมีแฟนยัง ใช่เหรอเอาดี ใช้ได้อะ แล้วกะเพราหมูเป็นไงกะเพราหมู ไปเรื่อยเลยนะ เรียนเป็นไงบ้างอะเรียนไม่เอาแล้วเอาดีทางด้านนี้แล้วร้องเพลง
ไม่พี่แต่ไอ
เนาะเลิกแล้วโรงเรียนไม่เอาแล้ว ให้จานหมดแล้ว
แต่จักรยานพูดเปลี่ยนโชคมาใหม่
ใช่ไหม โอเคนะพี่ว่ามันก็ได้อยู่แหละพอแล้วคุยกับเด็กปวดหัว <laughs> ไม่ได้วะ ชอบสงสัยก็คุยไม่รู้เรื่องอะ
จักรยานเหรอ ไม่ปล่อยไปไหนเลย มันนั่งอยู่แล้ว
ใครอะ <laughs> เอาไปจอดแล้วไว้ตรงนี้แหละไม่มีใครกล้าขยับไปไหนหรอกคือผมบอกแล้วถ้าเกิดว่าใครมาขยับนี่โดนช้อนหน้าแกงไป
นวลหน้า นวลหน้าน้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ยายทำไร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผมจัดที่นี่นะเนี่ยผมจัดงานที่นี่นะ ไปถามดูดิไปถามใครดูด้วย
เอายามาให้หน่อยยาขาดแล้วเนี่ย
พี่เขาไม่เชื่อพี่ เขาไม่เชื่อว่าผมจัดงานที่นี่
ใช่ครับ ก็เป็นคนเริ่มก่อตั้ง
Rapper นี่คือ ทรงอาจจะไม่เหมือนใช่ไหม
ทรงยังไม่มา
ทรง
อย่าทำปากซีดๆนะหิวยานะปาก
พี่ว่าผมล็อก
หล่อ หล่อมากยิ่งกว่าไอซ์หีบเหล็ก บิ๊กมาช่วยพี่หน่อย
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้มดกัด
กูรีจากแท็กกูก็ยืนกับหัวเทศไตฮา เจ๋งว่ะแล้วมันไม่คุยกับผมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย มองหน้ากูเว้ย
พอจะมีปะ
พอมีอะไร ผมไม่ดูดยาผมไม่เสพผมไม่อะไรเลย อ่ะมาเลยมา
ก็แล้วไป
มีความสุขมากจริงเฮ้ยเราไม่ได้เล่นอะไรมาใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดี อะไร เปล่าเขาแต่งหน้า
อ๋อนี่คือ makeup เพื่อที่จะเล่นโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่เดี๋ยวพี่มองหน้าผมดิผมจะแรปให้ฟัง
อ่ะ
The pony has said the bushy the boys ke butter the but this year back the bako but the baba back ho the k the this but the co จะไปเฮลส์โบเก
ต่อ ดีดีดี
ฮัลโหลฮัลโหลแม่
อันนี้ผมเรียกว่าสุดตีนสุดตีน
จ้ะ อะไร
ไปกับเพื่อนเขาไหม อยากจะมีปรปักษ์กับพยัญชนะ ก็ ขออีกทีครับ อันนั้นคือใคร
พี่ผมชอบพี่ว่ะแบบเวลาแรปแล้วให้มองหน้า
การมองหน้ามันทำให้เราคุยกับคน
คุยกับคน
แล้วพอเรามองหน้าคุยกับคนเนี่ย การสื่อสารของร่างกายมันมีไงไม่รู้แหละแต่ยุคผมแบบผมเจอไทเทที่แบบในผับอ่ะพี่เวก็แบบ
อ่า อ่า
you rap
อ่า
what's up rap แล้วก็มองผมกับบุดด้ากับเจสัน
อ๋อ
ผมก็
ต่อยกันปะเขาจะต่อยกันปะ
ส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครแต่ว่าพออยู่ในผับอ่ะแต่ก่อนผมเป็น MC ไง
อ่า
ผมเคยแรปว่าอะไรวะคุณเป็น MC we run BKK คุณให้อยู่ในผับมันคือการ
อืม
ทำงานเริ่มทำมานานจน fist fight in the club every night limelight so bright จนกูหลับคือมันก็มีแหละเพราะว่ายุคผมมันเป็นฝรั่ง
อืม
เยอะแล้วฝรั่งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี respect กับคนไทยผมรู้สึก
อืม อ่า
พอผมเล่นเคยมีอยู่ผมเจออยู่ครั้งหนึ่งคือเอาแบงค์ร้อยอ่ะกำแบงค์แล้วเฟี้ยงใส่หัวผม
อ่า เออ
เป็นคุณคุณทำอะไร
ก็เก็บตังค์ดิเก็บวิ่งเลย
เฮ้ย แบงค์ร้อยมันมีพระมหากษัตริย์ไทยไม่รู้นะประมาณนั้น
เออใช่ว่ะ อยากต่อยเลย
ก็ประมาณนั้น
ไม่หมายถึงพี่จะต่อยกับเพื่อนผมเปล่า
ครับ
สวัสดีพี่เดย์
ไหนวะ โอ้ขอบคุณครับ โอ้โห
FC ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
หนาวไหมพี่เผื่อหนาว
ได้ครับขอบคุณมากครับ
เผื่อหนาว นอนเลยพี่สบายสบาย
มากเลยอ่ะ
สบายสบายครับพี่
ชื่ออะไร
แจ็คครับ
แจ็ค นี่อยู่ทีมไหนเนี่ย
บางกอกการ์ดพี่
บางกอกกล๊าสเหรอ สุดยอด
พี่เดย์
ฮะ
บอกได้นะพี่
เออ
I can fuck him up, right? You
It's cool, man. He's with the TV show.
Yeah, I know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 . Fucking you.
ใช้มือใช้มือ ตกเลยน้องยังทำไม่เสร็จเลยแม่ใจเย็น
สวยไหม
ความสำเร็จของแม่
พอแล้ว <laughs> โทษครับโทษครับ
สวยไหม
สวยมากอะครับ ผมหล่อไหมครับผมหล่อปะ
หล่อกว่าแฟนหนูอีกอะ
ใช่เหรอมีแฟนแล้วเหรอ โอ้โห
อยู่ที่นี่ด้วยนะ
ใช่เหรอ
อยู่อีกทีมหนึ่ง
ไม่คือหล่อเท่าผมไหมถามแค่นี้
หล่อกว่าบอกไปแล้วไงบอกว่าหล่อกว่า
ผมอยากรู้ไง ดู
ถอดแว่นอะโอ๊ยตายแล
อ้ย่างเงี้ยพอจะรับแบบเป็นแฟนอีกสักคนได้ไหมครับ
ว เดี๋ยวไปบอกเลิกแฟนเลย
โอ้โหต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าใครเห็นหน้าตาเต็มๆของผมแล้วหยุดใจไม่อยู่แน่ๆ
อยากสัมภาษณ์ไหมครับ นักมวยของสวนเมืองนนท์นะครับเนี่ยไม่เอาไม่เอาโอเค งั้นผมพาเขาไป take care ข้างบนก่อนแล้วกัน
อยากโดนนักมวยช้อนว่ะ อยากย้ายกามอ่ะ อยากย้ายกามล่างมาไว้กามบนอ่ะ อยากย้ายกามล่างมาไว้กามบนนะครับน้องๆ เห็นบอกนักมวย อ๋อสวัสดีพี่
เฮ้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วเว้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อย
คือธรรมดาครับน้องๆคืออยากเปลี่ยนกรามอะครับแบบอยากเอากรามล่างมาไว้กรามบนนะครับโอ้โห โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องแจ็กแปปโฮด้วยแล้วก็ช่องโชมีเดอะมันนี่ก็มาดิครับมาดิกูจะจับให้ได้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องสวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮแล้วก็ช่องโซมีเดอะมันนี่แล้วเจอกัน มึงจะเอากูเวลาตากล้องไอ้สัตว์
เอาว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นนี่มึงพากูมาเนี่ยมึงพากูมาเนี่ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น